เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลค่ะ ประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลค่ะ ที่จะออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะคะ ดิฉันก็ลงแนวทางให้เป็นประจำในทุกงวดนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูผลของงวดที่แล้วกันค่ะ งวดที่แล้วนะคะให้เด่นศูนย์และรองหกค่ะ หวยออกนะคะ หกเก้าหกล่างหกหนึ่งนะคะ เข้าที่รองหกนะคะ หลัก ร้อยหลักหน่วยบนและหลักสิบล่างนะคะ แต่ว่าได้ชุดเด่นแค่ชุดเดียว คือชุดหกเก้านะคะ ตัวกลับข้างบนค่ะ ในตารางสถิติมาเลขเก้าเลขหกนะคะ อย่าลืมนะคะว่า ซื้อหวยไม่กลับระวังตับแตกนะคะ ดิฉันบอกอยู่เสมอว่า ดิฉันไม่ได้ปักหลักให้นะคะ คุณผู้ชมอาจต้องกลับตัวเลขด้วยจะบอกอยู่เสมอนะคะว่า ไม่ปักหลักและไม่รู้ว่าจะมาบนล่างนะคะ เขาก็มาทั้งคู่นะคะ แต่ว่ามันไม่มีหนึ่งในตารางก็เลยไม่ได้นะคะ ที่ข้างล่างได้ที่ข้างบนอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ถึงจะบุญจะบาปยังไงก็หกเก้านี้อยู่ในชุดวัดใจนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ในชุดเด่นที่สุดนะคะ อยู่ในชุดวัดใจอย่างเดียวค่ะ อยู่ในชุดวัดใจเฉยๆนะคะ ชุดวัดใจที่ตัดให้หกชุดนะคะสำหรับหกเก้า ก็ยังคงเข้าอยู่นะคะสำหรับหวยไทยก็หวังว่าในงวดนี้ พยายามจะให้เข้าอยู่นะคะ พยายามเอาสิ่งดีๆที่สุดแล้วให้คุณผู้ชม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยบางครั้งนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลค่ะ เรามาดูตารางสถิติของหวยไทยในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกันนะคะ ตัวเลขในตารางค่ะ ก็จะมีเลข เก้า ศูนย์ สี่ สอง หก หนึ่ง นะคะ โอ้โห ตารางนี้ถ้ามา ถ้าตารางนี้มาเมื่องวดที่แล้วนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ น่าเสียดายนะคะ ตารางนี้ดันมางวดนี้แทนนะคะ เก้าศูนย์สี่สองหกหนึ่ง นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรนะคะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรอง อยากให้ฟังให้จบนะคะ ดิฉันก็จะบอกอยู่เสมอนะคะว่าไม่สามารถปักหลักแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาบนล่างนะคะ ก็จะบอกอยู่อย่างนี้ก็เสมอนะคะ คุณผู้ชมบางทีก็พลาดไปนะคะ ไม่ได้ฟัง ต่อไปจะเป็นเด่นและรองค่ะ เด่นนะคะ เด่นวันนี้ก็จะเป็นเลข เด่นเก้าค่ะ และรองหนึ่งนะคะ เด่นเก้าและรองหนึ่งนะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ จึงไม่มีสูตรนะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันค่ะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วินกันค่ะ ท่านที่จับเป็นค่ะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้ค่ะ และเดี๋ยวก็ตัดชุดวัดใจให้ด้วยค่ะ ต้องขอเตือนนะคะว่าชุดวัดใจที่ตัดให้ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดนะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ ทางช่องค่ะไม่เคยเปิดกลุ่มนะคะ ไม่เคยแปะเลขบัญชีเพื่อเรียกรับเงินและไม่มีสูตร ไม่รับงานโฆษณาโปรโมทเว็บบ้านหวยแปะลิงก์ต่างๆดิฉันไม่รับนะคะ ให้กันฟรีๆทาง YouTube เท่านั้นนะคะ แล้วก็ช่องนี้จะลงให้แต่หวยไทยด้วยค่ะสำหรับหวยฮานอยและหวยลาว คุณผู้ชมสามารถไปรับชมได้ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ซึ่งเป็นช่องหลักนะคะ ช่องนี้ต้องมาลงหวยไทยไว้เพื่อคงสภาพของช่องไว้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวช่องโดนปิดนะคะ ถ้าไม่ลงอะไรเลยนะคะ ชุดเด่นของหวยไทยค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดใจนะคะอยู่ในชุดเด่น ห้า ชุดค่ะ และอยู่ในชุดกัน หนึ่ง ชุดนะคะ ห้า ชุดก็จะมีชุด เก้าสี่ เก้าหก เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก ค่ะ ห้า ชุดนะคะ เก้าสี่ เก้าหก เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่ และ หนึ่งหก ค่ะ ห้า ชุดวัดใจที่ในชุดเด่นนะคะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดกันนะคะสำหรับท่านที่อยากโดเนททางช่องนะคะ ผ่านปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจอยู่ใต้คลิปใน YouTube เท่านั้นนะคะสำหรับปุ่มนั้นก็คือปุ่ม Super Thanks นะคะ อันนั้นคุณผู้ชมต้องเสียเงินเองนะคะสำหรับโดเนทให้กับทางช่อง แต่อีกหนึ่งวิธีในการสนับสนุนช่องโดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องเสียเงินก็คือการดูโฆษณาโดยที่ไม่กดข้ามนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนช่องได้ค่ะ และเดี๋ยวดิฉันก็ตัดชุดวัดใจเสร็จก็เดี๋ยวจะวนกลับไปตัดชุดที่ค่อนข้างเด่นที่สุดให้เหลือสามชุดให้อีกครั้งนะคะ แล้วก็ตารางนี้ก็ยังคงปักหลักให้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามาบนหรือล่างนะคะ ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขค่ะ เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง และให้ฟรีค่ะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดใจหนึ่งชุดก็จะเป็นชุดสี่หกค่ะ ชุดสี่หกนะคะ ไม่ปักหลักนะคะ ไม่สามารถปักหลักให้ได้ตารางนี้ไม่สามารถปักหลักให้ได้ และไม่รู้ว่าจะมาบนล่างนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะมาบนล่างแต่เขาเดินดีอยู่เดินมาหลายงวดแล้ว แต่ว่าบอกไม่ได้แต่ไอตารางที่สามารถบอกว่าจะมาบนมาล่างได้หลุดบ่อยนะคะ ก็เลยใช้ตารางนี้ดีกว่านะคะ เข้าบ่อยกว่าค่ะ ชุดที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ก็จะเป็นชุด หนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะ หนึ่งสี่หนึ่งหก ที่อยู่ในชุดเด่นนะคะส-สงสัยใช่ไหมคะ ทำไมไม่เป็นตัวเด่นก่อน ทำไมถึงเป็นตัวรอง ดิฉันเอาไปตัดกับตารางอื่นๆนะคะ เพื่อให้ได้ตัวที่ค่อนข้างเด่นที่สุดมานะคะ มันก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ เอ่อ มันไม่ได้ยึดตรงตัวเด่นตัวรองนะคะ ก็จะเป็นชุด หนึ่งสี่หนึ่งหก แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือชุด สี่หก นะคะ ชุด สี่หก ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ หนึ่งสี่หนึ่งหก และ สี่หก ค่ะ ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ สี่ สาม ชุดนี้นะคะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้งวดที่แล้วก็เข้าแค่ชุดวัดใจธรรมดานะคะ ไม่ได้เข้าในชุดเด่นที่สุดนะคะ ก็ตามนี้ค่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งหก และ สี่หก ค่ะ สาม ชุดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะมาบนหรือล่างนะคะ ไม่สามารถปักหลักให้ได้คุณผู้ชมอาจต้องกลับตัวเลขด้วยนะคะ ถ้ามันเยอะไปเอาไปตัดกับอาจารย์ท่านอื่นได้เลยค่ะ ดิฉันไม่ว่ากันนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ